สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อพอพอช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่า พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนางร้อยเพิ่นนั่นแหละเนาะ นางร้อยไอ้เบิ่นเกิงนั่นแหละเนาะ เอฟ ซี และคู่และคนก็ คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะต่างๆนานาว่าเออคือบ่ปลูกบ่ฟังนั่นฟังนี่แน่ว่าซั่นเนาะให้นางปลูกพืชปลูกผักปลูกต้นหมอกต้นไม้กินหมากกินฝนแหน่ กะสิให้ปลูกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะกะสิให้ปลูกอยู่ แต่ว่าใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆตอนนี้เนาะ ให้เขาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเขาให้มันแล้วก่อนให้มันลงโตก่อน การเฮาสิปลูกสิฝังนี่ถ้าว่าเป็นต้นไม้ต้นมะม่วงมะพร้าวนี่ เออลำหยอกลำไยของพวกนี้ของกินว่ามันต้องได้ซื้อเด้พี่น้องเอ้ยมันต้องได้ซื้อเข้ามาให้เขาปลูกได้ เนาะ มันต้องได้ซื้อแต่มันบ่คือ อ่า ผักบัวผักหอมผักซอกผักชีแนวนี้ใดอันมันก็ต้องได้ซื้อคือกันได้ซื้อในมันมาให้เขาปลูกเขาหว่านได้ เนาะให้ใจเย็นๆผู้หลักผู้ใหญ่และผู้หลายคนก็ให้ใจเย็นๆก่อนเนาะ ถ้าปลูกน่ะปลูก พี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ว่าบ่มีเงินที่ซื้อเข้ามาให้เขาชัดเจนบ่พี่น้อง เนาะแล้วก็บ่แม่นตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เขายังเฮ็ดเรือนเนาะเพราะว่าผัวนี่ก็ อืมซอยสร้างหั้นนะเนาะเป็นลูกมือของสร้างหั้นแหละ ส่วนว่านางร้อยนี่ก็ยากลูก เนาะเอาลูกเอาเต้าหั้นแหละ เนาะ เอฟ ซี และกูและคนก็น่าสิเข้าใจนาง เนาะแล้วก็ตัวนางนี่ก็บ่ค่อยสมประกอบอีก เนาะ เออว่าอันนั้นซะบ่ค่อยสมประกอบบ่ค่อยเต็มร้อย เนาะ ปั๊มๆเป๋อๆหลงๆลืมๆ เนาะอ่าบ่หลายอย่างตอนนี้ก็สิไปเบิ่งสร้างเพิ่น อ่าว่าลงมือไปฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ สร้างและก็ลูกเมียของสร้างและเพิ่นก็เบิกเงินอีกมื้อนี้ เพิ่นเบิกเงินนำบ่าวลาวนี่ สองพัน แต่โชคดีพี่น้องเอ้ย ที่ว่ามี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาพอดี เนาะบ่าวลาวก็เลยมีให้เพราะว่าเงินก่อนหน้านี้ <coughs> ที่ว่าบ่าวลาวเก็บไว้ให้สร้างนะ อ่าประมาณ หนึ่งหมื่น นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละบ่าวลาวไปแลกเป็นเงินกีบ เพื่อว่าสิมาซื้อสังกะสอกสังกะสีแล้วก็ซื้อบาน อ่าวงกอกวงกบครบเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ยเครื่องพวกนั้นครบเบิดแล้วเหลือแต่ค่าสร้างบัดนี้เนาะ เหลือแต่ค่าสร้างเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิบ่มีเงินแต่ค่าสร้าง เนาะส่วนว่าเครื่องเรือนเพิ่นนี่ ถือว่าครบเบิดแล้วแต่เรายังบ่ฮู้ว่าแป้นแอ้มนี่มันสิพอบ่หั้นนะเนาะตัวนี้ก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะไปบ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันว่าเขาเฮ็ดไปซังอยู่ตอนนี้ นี่ ทางหน้าได้แบบมันแนวนั้นเนาะ
ไปเห็นเรื่องนี้สิงามกว่านี้
แม่น ถ้าอยากให้งามให้ดีนี่ ต้องทาสีเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟซีเพิ่นว่างามเดียวเสียเสียอย่างเดียวว่าเสา
เอาธรรมชาติเด้ซะ มันเป็นธรรมชาติเนาะ
จริงๆก็อยากได้อยู่เสาปูนแต่เห็นตามงบเนาะ
อ่ะ เป็นสาวธรรมชาติ
มันบ่พอ เอาไปซื้อปูนมันก็เพิ่มครับ บ่พอแหละเนาะเงินบ่หลาย ทำตามนี่
สาวธรรมชาติเด้
นั่นก็มึงเอาหัวหอยก่อน บุกกอง
อ่ะสบายดีสร้าง
สบายดีสบายดี
โดยโดย
สบายดีสบายดีบ่าวี
ใกล้แล้วสบายด
โอ้โธ่
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้ว
จ้าจ้าจ้า
อันนี้เพิ่นใส่ไม้อันนี้เลย
เพื่อสิแล้วค่ะสร้างยังบ่พอเฮ็ดได้ละบาทนี่ ไปเลย
โอ้วงกบมาใส่ทั้งหัวเนาะ แม่นบ่
เออวงปองเอียงก็ใส่แต่ทางหัวแล้วนะเพิ่นว่ากับทางนั้น ในวงใหญ่ใส่ทางทางนี้
วงใหญ่แล้ว
ใส่ทั้งหัวเอาบ่ใส่ทั้งข้างเนาะ
บ่
มาลีใส่ทั้งหัว
อืม เพิ่นเอาไว้เปิดซองแต่ทางนั้น
เออ
ทางนี้ก็อัดเลย มันยาก
วงกบน่ะสิใส่ทางนี้
เมื่อวานได้เห็ดอยู่บ่
เฮ็ดหยังก่อนอันนี้
บ่ได้เฮ็ดเมื่อวานกับเมื่อซืนนี้เอาคนลงบ้านน้องเมฆ
เออ
เดือแต่ผู้เดียวเพิ่น
เจ้าก็บ่
จ้ะ
เจ้าก็บ่อยู่คือกันเนาะ
บ่ <laughs> ถามมาเอาบ่เล่ามาบ่บ่
โอ้ย
จักชั่วโมงหอด
สองมื้อนี่ก็บ่อยู่อันเด้สร้างอันนี้ก็ได้ สาวสร้าง
แต่ถ้าเอาไปทางนั้นสมมุติ ไปทางสมบูรณ์ แต่เขาบ่ได้ไปเพราะว่าย่านน้ำเอาไปแล้ว
บุญเพ็ง สบายดีป่าลุง บุญเพ็ง
เอา
เอ้ย สร้างเป็นลงมือแล้วเนาะ
เอฟซีเป็นมาสร้าง ไว้เกินขาดได้ว่าซั่น ตรวจจ้ะขาน้อยเครื่องพ่อให้สิแล้วไว้
โอ้คันบ่ได้ไปนี่สิแล้วแล้วล่ะใส่มาเส้นนี่
เนาะ
คันบ่ได้ลงไปหา
นี่ขนาดยุดช่องมือนี่ บุญนี่ดูดูสิเฮ็ดได้ได สบายดีป่าลุง
สบายดีอะลุง
คือเอาเถอะเนาะอันนี้เนาะ
มื้อนี้มันเอามันคือบ่มีลมเลยเนาะ
เอา
นี่ เหนียวคักเนาะไม้ย่าง
ได้มาคืนอ่อยไฟนางร้อยบ่อึดได้นี่เนาะ
โอ้ยสบายแล้วเพิ่น
สบายแล้ว
เครื่องมือไผเครื่องมือมันโลด
มันจังบ่ได้ทานะ
เอฟซีเพิ่นว่าหลังคาต่ำโพดบ่
โอ้ ตามนี้บ่
ต่ำบ่
บ่
บ่ต่ำเนาะ
เพื่อนลังใหญ่ๆก็ประมาณซ้ำนี่ล่ะ
สิไปต่ำในใด
กว่านี้ก็ยัง
สงสัยเพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์เพิ่นก็เลยว่าต่ำบ่
ส่ำนี่แหละพอดี
อืม
ไผสิไปสูงแท้
<laughs> ขนาดไม่เป็นซิปก็ไปได้แล้วเนาะ
อ่ะ บ่ต่ำแล้วส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้มัน ป่าไม่เก้าสิบป้ายบ่
พอดีงาม
พอดี
สูงหลายก็ย้าน
ยันลมเนาะ
ไหว
มีเงินเห็นแล้วแล้วก็ทาสีเสาพี่น้องสีใหม่ สีกันหมอดกันหมอดกันปวกเด้ ถ้าเฮาทาแล้ว หมอดพวกหมอดพวกปวกนี่บ่คับเลย
แม่น
ว่าเพิ่นแบบว่าถ้ามีเงิน
แม่นแล้ว
เนาะใช่
มีละวะ มีละวะ
โย หมูมันมีบ่มีเนาะ มีอยู่แล้วค่ะ
มีแล้วกันเจ้าสิไปหา
เออ เจ้าไปหามาอันท่าบ่
เออ เจ้าไปหามันก็มี
เจ้าหน่อยจะแก้วน้ำ
ไอ้บุญเกิ่งเอ้ย ถ้าแต่ผู้รักผู้ใหญ่นี่ก็แล้วแต่ดวงวาสนาได้
แม่น
เออก็เจ้าไปหาน่ะมันมีมันได้
บ่ได้หน่อยก็ได้หลายเนาะต้องได้นะเงิน
คันบ่ได้หลายก็ต้องได้ละหน่อยนะ
อืม
แม่น
คันท่าว่า โอ้ยมือใดอีกเด้นั่นจักแล้วเด้อ
เออ
จักโอ้ยนางทาว่ามือได้เด้เพิ่นสิมาซอยเฮาอีกว้าย
เออ
อันนี้ก็ขมังคือกันแล้ว
ทำไมถึงส่งแบบนี้
คนก็อย่าติลา
บ่ได้มีเฮาบ่ผู้สาวน้อย
บ่
<laughs>
หมอหมอนี่มาตั้งแต่วะ
ไป
เคยได้เถื่อนี่นะ
เออเฮือนใกล้ๆนะ
แม่นบ่
บ่พุ่นเด้ลูกน้องน้องชาย
มามื้อนี้ซ้ำนี่มามื้ออื่นแห้งแปลกตา
เออ
กว่านี้
แม่นแหล้ว เออสิมุ่งก่อนพ่อพาเพิ่ม
ตะ ตะปูมุงเฮามีอยู่บ่ตะปูตอกอันสังกะสีน่ะ
จะซื้อมาตอนไหนเด้
ยังเหลืออยู่บ่
เรือ
ตะปู
เหลือ
บ่หลาย
ปุนะ
บ่หลายบ่พอละ
บ่พอบ่
ตีไหมตะปูตะปูหกเซนกะ
ตะปูหกเลยเด้อหัวหน้าเอ้ย ตอกแผ่นฝาน่ะ
ตะปูหกเบิดบ่
อืม บ่น่ะมันตะปูสี
ปูสี่ก็ตอกบ่ได้ติ
มันเข้าได้แต่ซำนี้ สอดเข้ามาเซ็นนี่ ได้เคยตอกตัวนะเขายังใส่ตะปูแปดไปนะ ย่ามันจะหลุดออกมาเป็นพวง
เอาตะปูสี่ซื้อมาอะไรแบบนี้คือคือคือสีเรือใช่ไหม
ใส่ตะปูนั่นแล้วเสานี่ก็
ใส่ตะปูสี่น่ะ
ตะปูสี่
มันยาวลื่นกันหาใดเดี๋ยวนี้
นี่นะ หกก็รุดแปดนั่นแหละ
เจ้าไปแทะเมืองแปนเจ้าหนัก
อันตะปูยังอ่ะตัวน่ะปูสิบบ่ตัวน่ะ
นี่ได้แปนแปนเจ้า
ตัวน่ะตะปูยังน่ะ
อันตะปูสิบ
ปูสี ตะปูแปด
แปดตัวนี้เนาะ
เออ อันนี้ก็แปด แปดนะยังพ่อเด้อแปดนะ
บ่ว่าดอกเฮ้ยปูสี่ตอกบ่ได้แป้นผาซื่อๆนี่
อาเจ้าซ่อนกันดูอ้าย
ฮะ
เจ้าซ่อนแป้นใส่นี่นี่สองสองแผ่นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจังได้เด้มัน
นี่บ่
เออมันสองแผ่นนะ
นี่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 
คันว่าแผ่นหนึ่งน่ะเรือ
มันคนกันมันตอบมาได้
อืม มันต้องได้ซ้อนกันนี่
ซ้อนแล้วมันทะลุบ่ยาวบ่
เออมันได้ซ้ำนี้
นี่นี่
มันสั้น
แมนเด้เออมันซ้อนกันจังซั่นน่ะ
นี่ เห็นป่ะฮะ
มาดี
ใช่
นี่เด้
ตะปูยังอ่ะน่ะ
ผู้สี่
ตะปูสี
เบ่
ตอกแผ่นปูเด้
อันนี้ตะปูแปดนี่ ตะปูแปดนี่
แปดซะบ่
ตอกตะปูหก
อืม
แปดซะบ่
แม่นอันนี้ตะปูสีนี่
ก็คือเอาในถุงนี้
เออนั่นสิ
สีนะฮะ
เออก็ไปยิบแปดซะมองได้นี่นะ เออ ก็ไปยิบแปดเนาะ
แม่น
เอาแปดแล้วเลยซะ
แปดโอ้มันก็เหลือ
มันก็เรืออะไรแปดมันบ่งาม
มันซ่อนแห้งบ่
มันสอดแห้งมันก็บ่งามมันแล้วมันใส่เพอเวอร์เพอเวอร์
อืม
หากกสิตอกเดี๋ยวนี้นะต้องใส่ตะปูตัวนี้แล้วนี่
อ้าวแสดงว่าถ้าพูดแล้วมันก็สิเหลือหลายนี่
ตอกกิน
เออสี่น่ะเหลือแล้ว
สี่นี่สิเหลือหลาย
ก็ตอกไปน้ำอยู่ดอกเหมือนว่าอันสิสิปะมันบ่ได้ปะดอก
เหลือตะปูหกเนาะ ตะปูหกเนาะ
อืมเอาจากสี่ห้าโลมา เพิ่มใส่กันนะ
บ่แล้วแก๊สหนึ่งหั่นแหละ
เอาแก๊สแก๊สรอด
มายากมายาก เดี๋ยวสิไปเซ็นมาให้เนาะ
โอเค
สิสิลงสื่อให้บุญเกิงไว้ บัดเซ็นแล้วก็
เออเอาเครื่องไปให้จ่าย
อ่า เกิงไปจ่าย
นั่นน่ะ <laughs> ไอ้หมอเครื่องไปจ่ายแล้วซื้อหมอเครื่องเนี่ย
อืม คนเราไปจับไอ้ ตะปูแปดออกมาในธงตะปูสี่อ้าว
ใส่ในทงทงสบายวะ เนี่ย
ใกล้เข้ามาทุกทีทุกที ถือว่า อุปกรณ์น่ะ เครื่องเฮือนนี่ สร้างคิดว่าแป้นนี่พอแล้วแม่นบ่
พอแล้ว
น่าจะพอ
แป้นแอมนี่นะ พอเนาะ คันว่าพอก็ดึงตัวปูมาใส่ เออพอแล้วพี่น้องเอ้ยคิดว่า
ปูกับปูกับผา
ปูกับพาน่ะพอแล้ว
พอแล้ว
หลวงพ่อก็สิจับแป้นปูมาใส่
ก็แนวนั้นแหละมันต้องแนวนั้น
เออ ใส่รถ
เออ แต่มันบอกพอว่า
มันต้องได้ใส่อยู่แล้ว
เออมันมันพอดีครับครับกระตอกเลย
ไม้ปานลมมันนี่สิได้ใส่แป้นตัวใดนี่
บ่ทาสีเลยตัว
ฮะ
บ่ทาสีบ่ ปลาลมปันทรายนี่บ่ทาสีเลยเนาะ
มัน มันสิได้แปะใส่แป้นนั้น
เอาแป้นผ่าแล้วใส่
แม่น
อ่าทาอยู่บ่สี
บ่ท่านะใส่โลด
ทาแล้วนะเอาแค่บ่ทาสีเลยเนาะ
บ่ท่าบ่ท่า
<coughs> ทาสีแล้วมันบ่งาม
จะท่าในใด งบได้เว้าเรื่องงบประมาณอันนี้คันผู้หลักผู้ใหญ่เนาะว่าเออบ่าวลาว ซื้อสีไปท่าให้เพิ่นให้เด้อ
เป็น
เออฝากเงินมาในนี่เออบ่าวลาวจัดมาให้ตัวน่ะ
แม่น
เออ
ตอนนี้งบนั่น
คันว่า บ่มีงบนี่ก็เอาขึ้นรถแล้ว
แม่น บ่ยากทางนี้จัดให้
สีก็บ่ฮู้ปองเท่าใดอีกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ดี
จัดไป โอ้ย
ของละ
สามป่องสี่ป่องคนเหลือ
มันต้องได้ซื้อทินเนอร์นำอีกนะนี่เนาะ
จะซื้อแล้ว
ผสม
ทาสีบ่
แม่น
บ่ยากดอกอะไร เอาน้ำมันแอดซักมาใส่ก็ได้
เออก็เอาเทนเนอร์โลดแหล้วมันจังแนวมัน
เนอะ มันคักเลย
ไปซื้อนะครับที่จับมันน้าไป
เออว่าพื้นว่า
โอ้ยมันบ่แม่นเจ็ดแปดร้อยกูบอก ฟองหนึ่งไหน เขาซื้อมาแล้วก็
แม่นว่าพื้นว่า
เอาป้องน้อยก็ได้
ฟองหอยก็บ่พอ
คัน
หอยสามป้องสี่ป้อง
เว้าพื้นนี่คันนั้นคันทามันก็งามเนาะสร้างเนาะ
แม่น
คันหากเฮ็ดได้เฮา
เอาเอาเอาอิงตาม
เว้าเรื่องเงินโลดนะพี่น้องเอ้ย
อิงตามงบเนาะ
นี่ <laughs> คันทามันน่ะงามโลดเฮือนนี้และคันทาสีนี่ก็แฮงงาม คือกันกับคนนั่นแหละคันบ่แต่งสิงามซะบ่เนาะแม่นบ่
ไก่ก็งามเนื้อคนงามย้อนแต่งเนาะ
อ่ามันเป็นแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ไก่งามย้อนคนเลย
อืม
สอดเถอะ
เจ้าบอลนะเจ้าบอก
หึ
ขาสั่ง เอานะ
เงินน่ะบ่
เออ ไปสิจะให้
เบิกเงินน่ะบ่
เบิกเงิน
เด้อย่านว่าอะไรเพื่อเสือบ่แม่นว่าเว้าอยู่เลย คนมันบ่เบิ่งแล้ว
อ่ะ สิได้จ่ายเงินค่าสร้างเพิ่นเบิกล่วงหน้า
นี่ดูฮะ
เนาะ
คันตัวว่าพอดีก็พอดี
เออคันว่าบ่พอดีก็บ่พอดีบ่
อืม
ตัวตีนน่ะผมก็ได้ยิบอีกบ่ฮะ
เงียบเงียบเงียบอันนั้นข้างนอกแล้วมันยังเหรอ
มันคือเคินแท้ซะตัวน่ะ มันสั้นซะบ่หรือว่าแนวใดหรือตัดสั้น
จักหน่อย บ่คันเราบ่ย้อนลง ตัดได้แต่ตัวนี้บ่ฮะ เจ้ากูก็ตัดลงตัวนี้ลงเสียนตัวนี้นะมันพอดี
ใส่อันพวกกวางมาดูฮะ
ตัวนี้มันหอยไว้นี่ถ้าเจ้าเสียนตัวเทิงนี่
เจ้าอัน มันไก่โพด
เล่นไหว้บ่
เออ
เตี้ยสามสิบ
เล่นไหว้บ่
เออ
ใช่บ่ครับ
อ่ามันเห็นบ่ เออ นี่จักจะเงินยืนถ่ายอยู่กะ
ทางทางมายืน เดี๋ยวเงินให้
พอถ่ายบ่ได้ได้เด้อ
จังมือได้ได้กว่าจะได้เข้ามาหาบ่
เว้าให้
นั่นแหละจังหวะ
เว้าให้นั่นเนาะ
<laughs> ก็สองพันบาท
บ่ได้บ่ก็บ่ได้ ถ่ายบ่ได้เด้อนี่ คามือ
สามพัน
เบิกก่อนพันหนึ่ง
เออรวมเบิดก็เป็นสามพันนั่นแล้ว แม่นแล้ววะ
สามพันแม่นแม่นแม่น
มื้อนี้สองพันมื้อน่ะ
สามพัน
โอ้สร้างจะไปเห็นหยังเนาะเบิกเงินนี่
เป็น
ไอ้โอ้ย
บ่แม่น
เอาไว้เวียกนั่นแหละคันกันนั่น
เฮ็ดเวียกเป็นงานซั่นเด้อ ย้านฉุกเฉินมาเนาะ
แม่นของ
สถานการณ์ฉุกเฉิน
คนว่ามันเขาเขาเบิ่งแล้ว อันนี้ก็ยากเวลา มัน
โซ่มาแต่เฮิงแล้วซะบ่
ได้เดือนก่อนเดือนมา
อ๋อ
หากระโซนที่นั่นเนาะ
อืม
เราเราเป็นมะเร็ง
เป็นโอ้ ของแม่ในโลกอันนี้บ่อยากเว้า
มะเร็งระยะสุดท้ายแล้วนะตอนนี้
บ่อยากเว้าเลยค่ะโลกนี่นะแต่โอ้
มะเร็งมาล่าโลดแหละอันเดียวกัน คันว่ามะเร็งแล้วมาล่าโลด
แม่
เอาบาลาว ลาโลกดูแลมันเอง
แม่น บ่ว่าไผโลดคันว่ามะเร็งแล้วอยากมาล่าโลด
ยากคันว่าได้ยินได้ยินคำนี้แล้ว
อืม
โลกคนรวยเขาอะ
แต่ว่าโลกคนรวยนะคนถูกตายหลายเลย
อืม
โอ้ยมันบ่ได้เรื่อง
ถ้าถ้าคนรวยน่ะสิอายุน่ะก็สิยืดไปไหนจังน้อย
อันนี้ก็ซื้อซื้อซื้อให้เราอยู่ต่อได้นี่
ว่า
แล้วก็เบิดตั้งแต่มือค่อยลงไปฮะ
เออ ใส่ออกซี่บ่
อันนี้ซื้อซื้อบ้านนี่เขาว่าปลายปลายเดือนนี่คันต้องเทื่อกับ
ชื่ออะไรใส่ออกซี่ไว้บ่
บ่ ยืดต่ออายุนำ ยาพ่อยาแม่นี่นะ เพิ่นให้
อ๋อ
อยู่ได้แต่ปลายปลายเดือนนี่แหละเทื่อก็
อืม
สี่ห้ามื้อนี่แหละ
เออ
นั่นแล้วก็ สู้มาเฮ็ดนี่ก่อนให้เพิ่นอยู่อย่าให้น้องลงไป
นั่นแหละเพิ่นเมาเลยเลย
มันยากเวลาเด้ คันบ่เฮ็ดแบบนี้ห้อย ให้น้องลงไป แล้วบ่ ขั้นตอน เขียนลงข้างเทิงหน่อยนึงคือน่ะมันก็พอดี
มันเขินบ่
เออจิเขาพี่เด้อ
เอ้ยบ่าวให้พามัน
ตาปูหกก็น่าสิเป็นมื้ออื่นพู้นล่ะ สิได้ซื้อเข้ามาให้เขาอยู่
แอบนะบ่
แม่นเอามาตอกแป้น
แอบ
แอ้ม
แอบนะสิเป็นมืออื่นเนาะสั่ง
นี่แล้ว
หรือว่ามื้อนี้บ่
มื้อนี้แหละทางนี้
นี่แล้ว
โอ้สิไว้ปานนั้นแล้วบ่
แล้วแล้วได้นี่ได้
แม่นบ่
ตัวนี้กูได้แอมแล้วทาง
อ๋อ
ได้เล่น
นี้ เนื้อแต่ ตัวนี้ก็ได้ตัวนั้นทาวงกบมา ทางไหนก็ทาวงกบ ตัวนี้ก็วง
อืม
บ่ตัวนี้ก็เฮาซอนทำไมนี่ไม้ แผ่นมันเป็นของพูดนะ
วงกบเพิ่นสิใส่เทิงหัวคือเราเว้านะ
ไม้หาไม้นี่
ปองนั่น ปองนั่น ตัวนี้ก็สิเป็นบานใหญ่ อ่ะบานใหญ่สอง
มา ลองเย็บใส่กันหูบ่ อ๋อ
อยู่นั้นเอมเลยบอก
สองสอง
บอก
ฮะ
อยู่นั้นเอมเลยบอก
ยัง
ก็ใส่ไม่เสร็จแล้วแต่ว่านี่วะ
เห็นคือก่อนเฮาอ่ะ
ก่อนแต่ว่าสร้างสร้างสร้างนี่จวดกว่าได้นี่
ใส่ไม่เสร็จในสายก็มื้อนี้เขาก็ใส่ไม่เสร็จอยู่คือ
ใส่ไม่เสร็จ
บอกเขาจะว่าแล้วแต่ว่านี่สมาโอ้เขาแล้วก่อนเขาแล้วนี่
บ่เพิ่นถามว่าแอมแล้วบ่ ยัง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 ใส่คือเจ้านี่แหละ
เออ ว่าจันกิสิไหลกันแล้วเนาะ
อ่า
ใจกันเลี่ยงเลย
เนี่ยได้เรียนกันแล้ว
แม่น ไล่เลี่ยกัน จักไผสิแล้วก่อนไผ
ใส่แล้วคนไทย
คือเอาแข่งหรือเปล่าดิ
แต่ว่าเจ้ามุงราคาน่ะ ที่หกกี่ว่าสิแล้ว
ไม่ไม่ให้เพิ่นบ่
คิดว่าเขาแล้วก่อนใดเขาว่าแล้วแล้ว
เขายังไม่ถึง แล้วเจ้าพาน่ะเด้เจ้าบ่ได้เห็น
บ่บ่ได้ไปได้
ตานี่ว่าคนตายเด้
เออเข้าว่าถ้าถ้าคนได้เขาถ้าย่อ ถ้าเวลาย่อเขา จนได้ การหัว
พาคนตายแล้วคนตกอีกเด้
โอเคเด้อ เพิ่นเอาไว้สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
มีฝนตกน้ำๆเลยนะ
ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นบ่ได้
อันที่มีแฮงแพงแข่งขันกัน เนาะ
สบายดีสบายดีบายบาย
<coughs> ตอนนี้ก็คือเขาว่าเด้อพี่น้องเด้อเฮือนนางลอยนี่เนาะ ถ้าว่าอยากทาสีนี่ ต้องผู้รักผู้ใหญ่เด้อขอความเมตตาจากผู้รักผู้ใหญ่เนาะสิบ่มีแน่บ่ เอฟ ซี นางร้อยหั่นแหละ เนาะ ซอยกันคนละห้าละสิบพี่น้องเอ้ยเนาะสมทบ เงินซื้อสีนี่นะถ้ามาทา ปันลมปันทรายให้นี่นะข้างหน้ามานี่เนาะ มันจะงามพี่น้องเอ้ยคันซานคันบ่มีนี่ บ่าวลาวก็สิบ่ได้ทาได้ก็สิได้ใส่ ให้สร้างเพิ่นยกขึ้นไปใส่เลยหั้นนะเนาะไปตีใส่เลยหั้นนะ อิงตามงบประมาณพี่น้องเอ้ยนี่ก็ดี เนาะ ก็ตามนั่นแหละเนาะตอนนี้ก็รอ รอให้ทางห้านไม้เพิ่นเข้ามาส่งไม้พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม เนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สุดท้ายบ่าวลาวก็บ่มีหยังขออวยพรให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเบิดสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ขึ้นให้เกินเด้อเนาะ ทำการทำงานก็ ขอให้ได้เลื่อนหน้าที่ตำแหน่งเนาะ เป็นข้าราชการก็ พลทหารตำรวจ ข้าราชการก็มีได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มีคือการฝั่งไทยก็ดีที่ว่าเพิ่นให้การช่วยเหลือสนับสนุนเนาะแล้วก็ support เนาะ ช่วยเหลือคนจนฝั่งลาวก็มาทางบ่าวลาวนี่ก็มีคือกันข้าราชการก็ให้เพิ่นเจริญในหน้าที่การงานเนาะให้เพิ่นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงๆเป็นผู้ใหญ่ผู้โตพี่น้องเอ้ยมีคนนำหน้าถือตามีคนหักคนแพงหลายๆเด้อเนาะตามนั่นแหละสำบายดีสำบายดี